ทุกคนครับไม่รู้ว่าเมนูนี้เนี่ยต้องหมดข้าวไปกี่จาน วันนี้จะมาทำเมนูกะเพราเนื้อแท้เนื้อเน้นๆเลยครับต้องบอกเลยว่าทำง่ายอร่อยเข้มข้นมาก ก่อนอื่นเลยนะครับต้องซื้อวัตถุดิบที่โลตัสก่อนเลย ลูกชิ้นเนื้อแท้ลูกชิ้นของบังโตของเรานี่เอง และซองหนึ่งนี่เขาให้มาเยอะมากๆเลยนะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบังเพื่อให้ซอสซึมเข้าลูกชิ้นตำพริกกระเทียมลงไปผัดให้หอม ตามด้วยใส่ลูกชิ้นเนื้อแท้แล้วผัดทุกอย่างให้เข้ากัน ลูกชิ้นอันนี้เป็นอันเดียวกับที่บังโตใช้เสิร์ฟในร้านเนื้อแท้ด้วยนะ ไปกันต่ออยากปรุงอะไรก็ตามใจเลยครับน้ำปลาซอสฝาเขียวผงปรุงรสน้ำตาล ผัดทุกอย่างให้เข้ากันบอกเลยจังหวะนี้หอมไปทั้งครัว แล้วถ้ายิ่งใส่ใบกะเพราหอมๆลงไปด้วยแล้วโอ้โหมื้อนี้รู้เลยว่าต้องฟิน พร้อมขึ้นโต๊ะจัดจานเตรียมฟินได้เลยจ้า มีกะเพราแล้วแต่มีอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือไข่ดาว ทอดไข่ดาวให้กรอบๆวางบนข้าวสวยพร้อมกับกะเพราลูกชิ้นเนื้อแท้ บอกเลยมื้อเย็นมื้อนี้ข้าวหมดหม้อแน่ๆลูกชิ้นเนื้อแน่นๆเนื้อแท้ๆกัดไปทุกอนูมีแต่เนื้อ แล้วถ้ายิ่งเอามาทำเป็นกะเพราด้วยนะรสชาติเผ็ดซี้ดซาดเข้มข้นถึงใจดีจริงๆ ลองทำตามกันได้นะ ไปหาซื้อลูกชิ้นเนื้อแท้ที่แมคโครและโลตัสทุกสาขา เนื้อแท้ลูกชิ้นเนื้อวัวแค่ 169 บาทเองอะ